สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับ Keng Tanongsak นะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ กับการเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อชาตินะครับ เพื่อลดเสี่ยง นะครับ เพื่อลดอากาศเอ่อเพื่อลดโอกาสในการรับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ อยู่บ้านก็ เห็นว่างอยู่วันนี้ก็เลยจะมานำเสนออีกหนึ่ง โมเดลดีๆจากค่าย Army นะครับ ตอนนี้ก็ขายมาประมาณปีนึงแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้ทำรีวิว สินค้าขายดีมากด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้านี่ครับ Army อาร์ สิบแปด นาน อาร์ สิบแปด นะครับ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ ก็คือ กล็อกนั่นเองนะครับ กล็อกสิบแปด นะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอปืนอยู่ในถุงนะครับ และแมกกาซีน นะครับ รูปร่างหน้ากล่องก็เหมือนเดิม อาจจะมีกราฟิกเพิ่มมานิดนึงตรงหน้ากล่องนะครับ อ่า เปิดมาก็จะเจอแม็กนะครับ กับปืนนะครับ เรามาดูตัวปืน นะครับ ตัวปืนนะฮะ นี่ครับผม เห็น marking ไหม marking นะครับ นะฮะเป็น เลเซอร์ล่องมานะครับ ไม่ได้สกรีนนะครับนะฮะ ด้านบนนะครับ ด้านบนมีเจาะ port นะ เจาะ port นะครับ ศูนย์หลังนะครับ แต้มมานะครับ แต้มเป็น สีขาว ศูนย์หน้าก็เหมือนกันนะครับ เล็งง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ จุดเด่นของเขาก็คือ นะครับ โหมดการยิงนะครับ มีสองโหมดนะครับ อ่านี่กดลงมาตัวล่างนะฮะ ตัวบนเอาตัวบนก่อน ตัวบนนะครับจะมีหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดยิง semi-auto นะทีละนัดนะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยจะมีสองจุดสองจุดนี่คือ full auto นะครับ กดไกหนึ่งครั้งลูกออกพรืดเลยนะฮะ นะฮะ ตัวนี้จะ standby อยู่ตรงจุดไหนก็จุดนั้นทำงานนะครับ ระบบนั้นทำงาน เช่น standby อยู่ที่หนึ่งจุดตรงนี้ก็จะเป็นระบบ semi-auto นะครับ กดลงมาสองจุดนะครับ ก็เป็น full auto นะจุดเด่นของตัวนี้ก็ ผมว่างานทำออกมาดีนะครับ สีดีนะครับ ที่สำคัญคือ marking เขานะครับ มีครบนะครับ ทางนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ Glock นะครับ สิบแปด ซี นะครับออสเตรียนะครับเก้าคูณสิบเก้าข้างบนก็ มีเก้าคูณสิบเก้านะครับ ฝั่งนี้ตรงประกาศกิ๊บมือด้านล่างนะครับ ก็เขียนว่าผลิตที่ออสเตรียนะครับ บริษัท Glock นะครับ serial number นะครับ มีสองจุดคือจุดที่ยิงเลเซอร์มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ประกับด้านล่างนะครับ อีกอีกด้านหนึ่งคือด้านนี้นะครับ ก็เป็น โลโก้ของ Glock นะครับ ที่สำคัญคือยังทำ ใส่รายละเอียดนิดนึงนะครับ เป็นเข็มหลอกนะครับแต่ก็ทำมาสวยๆครับ ไม่สามารถถอดได้นะ อ่า magazine magazine นะครับไม่ต้องเปิดฐานแล้วอัดแก๊สครับสามารถอัดแก๊สได้เลย นะฮะ magazine นี่ใช้ ร่วมกับของ ดับเบิลยู อี ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันมีระบบ full auto นะครับมีระบบ full auto ขึ้นมาแล้วก็สามารถจะหาซื้อ magazine ห้าสิบ นัดของ ดับเบิลยู อี มาใช้ได้เลยนะครับ นะ นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างเหมือนเดิมนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่านะถ้าผมจำไม่ผิดอ่าเดี๋ยวเราจะมาชั่งกับตาชั่งหมูสวรรค์ของผมกัน เนาะ น้ำหนักปืนไม่รวม magazine เดี๋ยวผมจะขยับกล้องให้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ น้ำหนักปืนไม่รวม magazine นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย สิบห้ากรัมนะครับห้าร้อยสิบห้ากรัมก็ ก็คือห้าขีดนะครับกว่าๆนะครับ แล้วพอเรารวม magazine เข้าไปด้วยล่ะครับ แบบไม่บรรจุแก๊สนะไม่บรรจุกระสุน อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักรวม magazine ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบกรัมนะครับอัตราส่วนกับ กล็อกปืนจริงก็อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแรง recoil หนักใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดู คลิปการสาธิตการยิงกันนะครับ โอเคนะครับพอได้อยู่นะครับ ก็ชมคลิปไปแล้วนะครับฝีมือกากมากเลยใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะฮะกับ Army อาร์ สิบแปด นะครับ Semi-Auto และ Full Auto นะครับ Glock สิบแปด สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด อ่า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง นะครับ นะช่วงนี้ก็ใช้วิธีสื่อสารทางด้าน ออนไลน์กันนะครับเพราะว่าหน้าร้านตอนนี้ปิดไปนะครับเนื่องจากสภาวะ โรคติดต่อโควิด สิบเก้า นะครับ นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจหรือชอบนะครับ กับคลิปผมสนับสนุนการทำมาหากินของผมนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจสินค้าก็สามารถโทรเข้ามาโดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ครับผมไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมว่าจะมีของเล่นอะไรตัวไหนตัวใหม่อะไรยังไงเข้ามาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เย้